ครับ <laughs> ผมเป็นพยาน
เอาหมดแล้ว
ไม่มีอะไรหาย
ไม่เหลืออะไรสักอย่าง
ครับ เอาไปหมดแล้ว
ยุบพวงมาลัย
เอามัดสิ่งแม่เสริม
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่พงษ์เดี๋ยวเราไปดัดที่
ดัดแล้วก็
ล่าง
ข้างล่างแล้วก็
มันจะแข็งตัวนี้ไม่ได้แล้วต้องไปวัดตึงใส่
ใส่ข้างล่างข้างล่างเราค่อยกลางรับทีเดียวเลยแบบนี้
เตรียมลวดไว้มัด
ตัดไปเลยลวดอ่ะพี่
ตัดแล้ว
เอายาวๆนะครับ
ตัดไหนมันไปตัด footing
เอายาวๆ
พอเลยแค่นี้นะ
เออ
แค่มัดเดียวนะพอป่ะตัดไปเลยสามระยะเท่าๆกันเด้อหารสามเท่ากันเด้องั้นลุงใหญ่ข้างเดียวไม่ยังไปบ้านนอก
ผมย่างคุณลุงตามที่ข้างหลัง
โอ้ยผมเห็นอยู่ตำกับผมเจ็บผู้เดียวหรอก
วิ่งเข้าหา Wi-Fi ใครวะเก้าเก้าเก้าเดี๋ยวจันหอม พี่จันหอม ปิด Wi-Fi เป็นส่วนตัวหน่อยเด้อหนูรับเอานี่โหลดโหลดไม่ได้เด้ Wi-Fi ใครเก้าเก้าเก้า
เราหรือเปล่า
ของใคร ไปตั้งส่วนตัวเด้อห้าเครื่องเปิดรับนี่เจ้าไปไม่ได้นะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยแล้ว
นับหนึ่งถึงห้า
เจ้าเปิดเอาหมดแล้วน้อยแห้งมัดแม่
เอาเลย
ใคร
เอาหมดแล้ว
คือคือเข้าเราเชื่อมได้เลยเหรอครับ
เปิดรับหมดแล้ว
โอ้ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ของเรา
ของเราไม่มี
ของเรามันต้อง login
มันอืด
ใช่
กันไหน
อ๋อของพิชิตเหรอ
เหมือนของไอ้พี่แอนที่แรกอ่ะ เห็นไหมพี่แอนที่แรกของพี่แอนเนาะ
ครับผมโอ้ยขอบคุณค่ะมักซารี่นะครับ
แล้วมันก็ไม่ไอ้นี่
ของไวไฟมันขึ้นเป็นไวไฟ
ใช่
นี่เก้าขึ้นนี่เอ็กเอ็กเอ็ก
ไอ้ไอ้ล็อกเป็นส่วนตัวหน่อยเด้อ ถ้ากดรับแล้วจะเสียใจได้เนี่ย
แยกมานี่แยกเอาไปสุดเอาไปสุดสุด
มันเข้าเองเลย
โยกโยกไปโยกเลยโยกโยกโยกอีกโยกอีกโยกเรื่อย
ทำเป็นส่วนตัวให้แกหน่อยเคสหาเครื่องคอยกดรับนี่หมดเลยเด้ของคนเนี่ย
โยกอีกไง
ยกขึ้นยกขึ้นอีกแล้ว
เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ก่อนได้
บิดพี่บิดไปบิดมามันรู้โยกอ่ะ
ว่า
ขาด
มันโยกกันไกลก็ขาดครับ
โอ้ยมันขาดยากใช้ความร้อนให้มันเกิดความประโยชน์เป็นประโยชน์น้อยความร้อนอ่ะเราแต่พละกำลังใช้ขาดลูกเส้นเลยเหรอ
ไม่เหลืออีกมากเอออันเลย
ดูดูเลยนะมันพอพี่แอนที่แรกอะเนาะใครก็จะกดรับหมด
มันปั่นไงเลยนะโยกเอาโยกโยกเอาเออทิ่มลงเออไปนั่นละ
เก้าสามของใครเก้าสามของใคร
พัด
ที่ไหนได้ของพี่แอนทั้งหมด
ปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่ากางเกงเป้าขาดแทนนะ
บอกว่าต้องโยกโยกเลยทิ่มลงทิ่มลงอ่ะบอกว่าเอาลงไปเออมันขาดของมันเอง
ไลค์แชร์ ADISORN แฟมิลี่นะครับแฟมิลี่
ถึงเป็นแล้วบ่เนาะ
อีกหนึ่งนาทีนะ
ของพี่พันธุ์ครบแปดแล้วบออาร์
ใช้อันนี้นะเพราะว่ามันความปลอดภัยเพราะว่าอันนี้เปิดตามนะลองดูไอ้ใส่ได้ไปป่ะนี่เดี๋ยว เดี๋ยวเอ่อกำหนดรหัสผ่านเองไม่ต้องบอกใคร แล้วก็กดตกลงเลยนะ
บอกผมมันก็ได้ ผมแห้งมากคุณได้ปล่อยมากปล่อยมารวบผมแห้งมาก ผมจะได้ประหยัดเน็ตครับเอาเน็ต
โอเค อันนี้ก็คือเดี๋ยวเปิดเลยเนี่ยเปิดใช้อ่าโอเคทีนี้มันก็จะใครก็เข้าไปได้แล้ว
อ่ะโยกโยกโยกเออนั่นแหละผ่านแล้ว
อ่ะลองเปิดมันดูเขาของเราได้เปล่าเนี่ย
ว่าแต่จะเด้งมานะเด้งมารับเลย
รับเลยแล้วแม่
ตัวเหรอยก
สวัสดีค่ะ
ลงมาเห็นงาน
ดูเอ้ยมาลงเองนะไม่เคยใช้ไอโฟน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันดัดก่อนเนาะเบิ่งอะมันลอยเมตรสิบสิ่งก่อมันก่อมันเมตรสิบอะเมตรสิบเขาก็ต้องเฮ็ดก่อเมตรสิบก่อก่อมันจะเอาเมตรยี่ในแบบเมตรยี่
มันได้ส่งไปมาหรอบอกโอ้เรื่องของมาให้เจ้าไหมส่งไป
โอ้บ่เป็นหยังดอกคุณน่ะเจ้าเรื่องที่ยูทูบเจ้ามาไปก็ได้เฮ็ดหลายเด็กกกอกยันจะประดง
เอาไปเราอุตส่าห์แบบว่าอยากสิแบบว่าเออมาขั้นแก้วนะแล้วมันขาดอีกแล้วอีกแล้ว
มันบ่มีขาแล้วล่ะครับเบิดแล้วมีแต่ขาสั่นบัดนี้ว่าจะใส่มันจบงานเลยเนี่ย
อ้าวแม่ออกแดดดิ
ด้วยเลยครับ
เขียวสุด
อันนี้แม่บ้านให้ยังกันครับแม่บ้านแม่บ้านมากันให้ยังกันครับผม
โปกแป้ง
อ่าบังเอิญว่าตื่นแต่ดึกแต่เดินผลไหมข่าวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไหมถ้าแป้งมาจากบ้านบัดที่นี่
โอ้
แป้งมันหลุดออกหมดแล้ว มันเยิ้มหมดแล้วก็เลยมาเติมแป้งหน่อย
โอ้เนาะ
แม่นเวลาพักอะนะแป้ง
ยังเป็นยังก่อนนะ
ภูมิ ย อันมองมุมพันเอาไว้ให้สร้างเรียกนะ
เออ
กูเฮาละอยู่ตากแดดซะ
เดี๋ยวมาทางนี้สีแดดด้วยป่ะเนี่ย
กลัวไปเกะกะเนาะให้แบบ
ก็เลยที่แรกก็อยู่จำเพิ่นแต่ที่นี่ก็เลยถอยออกมา
บ่อันไปญาติปูพองเพิ่นมาได้เมื่อกี้
ไปญาติได้ยังขอยเอาไปให้เพิ่นหุ่นจะเอาไปกินพุ่น
บ่ปูพองไปคุยกับเพิ่นเพิ่นน่ะเอาเอาไปกินแน่ว่าซั่นกินแล้วเบิดสามอันแล้วว่าซั่น
ขายมากระติบเขาวให้เพิ่นแน่
โอ้เมื่อกี้บอกขายในคลิปอยู่เออ
ขายให้เพิ่นแล้วได้หา
ได้หาหน่วยแล้วบ่
จักบาท
อันสามหน่วยร้อยสามหน่วยร้อย
ตายแล้ว
ขายดีเนาะ
ขายดีแล้วแต่สิขายดีพอก็เอาจะพันเงินพุ่นแล้วสาม
ทักทักบ่ทันพุ่นแหละ
พี่แอนพูดปิดเอานะ
เอ้า
ว่า stop แค่
โอ้ตายแล้วก็ยืนบังกล้องจะขอโทษที่ขอโทษขออภัยหลายๆครับผม
เห็นตะพุงพี่
เห็นแต่ขี้พุ้งหลายๆอะนะ
อีกแล้วเรามาเอาไทยพุ่งกันเนี่ยผมเนาะ
นี่ก็ประมาณนี้
นี่นะครับผม
สั่งซื้อผลิตภัณฑ์
สารอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ
ช่อง
สารนี่ครับเสาครับผม
ตอนนี้ก็แบ่งกันไป
เสาตอ
ดู การทำเสาตอหม้อค่ะ ก็ไปดูไปวัดว่าจะทำอะไรยังไงกันนะคะ แล้วก็มาทำเสาตอหม้อที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ เพราะว่าใช้กำลังคนในการช่วยกันนะคะ คนละไม้คนละมือ นี่ก็เพิ่งเสร็จไปแค่เสาแรกนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับช่องนุกกี้แฟมิลี่อดิศรแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ